ไม่สมสาตัวนี้เพิ่นไม่ออกเลยพี่น้อง ไม้ตัวนี้ แกไม่ให้ออกนะเจ้าของที่ เลยทำงานยากหน่อย เอาไม้ยูคาไปทำไมลูกพี่เอามาให้เขาหน่อย สวัสดีครับอยู่กับผมออมสินออนทัวร์ครับพี่น้องนี่ ไม้ต้นยูคาไม่ทำเป็นหางไว้งั้นหรอลูกพี่ อ่าลูกพี่แกจะออกยังไงเอา ลูกผีเต็งไว้บ่ ไป ทำดีแท้เนี่ย ไปไป <laughs> เอาเลยลูกพี่ จวดจวดหน่อย ย่องเบาบ่ สายย่องเนาะ ตัวสายย่องตัวแรงเนาะ สบาย ไป ผ่าน เจอแต่เจ้า เอฟ ซี แล้วไปไหวไหมเจ้า เอฟ ซี นี่ วิ่งไปวิ่งมามันจะน่วมไปเรื่อยไหมเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนด้วย อ๋อมันแห้งแล้วล่ะ โดยการนี้เรารอบนารอบต่อไป สบายสบายวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวมันก็เป็นฝุ่นมันแห้ง อืมกูกำลังตั้งท่าอยู่ อ้าว อ้าว มันไม่มาหรอกพี่ ช่วยมันหน่อยเออ อืม มันโดนล็อกมันบ่ อืม อ้าว มามา โซ่มันยานนะพี่น้อง ซีลเร่งแท็กมันรั่ว ทำทางดีๆก่อนแกว่า มีแต่ต้นไม้เกะกะไปหมดเวียงไปฝั่งไหนก็ไม่ได้เลยพี่น้อง ได้คุณปู่โมโหได้คุณปู่โมโหนี่ ตะคุบออกหมดด้วยต้นไม้นี่ อืม ไปไกลๆก่อนแกว่า เดี๋ยว ไม้ยางนานต้นนี้ระวังให้ดีเจ้าระวังมือคุณปู่ด้วย คุณปู่เวียงไปเนี่ยหักขาดครึ่งเลย ย้อนแสงหน่อยนะพี่น้อง ไปที่ไปคุณปู่ เดี๋ยวให้แกแต่งตัวก่อนนะพี่น้องนะ อืม ใจเย็นได้เห็นได้เห็นแน่ปลาไหลคลิปนี้ อ่าแกจะยืนฝั่งนี้เบี่ยงมาฝั่งนี้เลยพี่น้อง ติดต้นไม้ ทุบลงเลยนะลูกพี่ โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ โอ้สบายเลย เกะกะแท้แกว่า อืม หักหมด มีอะไรหักหมดอืม อืม อืม ไม่ขุดออกแกขุดออกก็ดีแล้วแกหักกิ่งทิ้งหมดเลย อืม โอ้คุณปู่ไม่ได้เลย ไม่มีร่มอยู่เลยผมทีนี้ไปฝั่งไหนเนาะคุณปู่เนาะ ต้องย้ายมุมเลยนี่ เหยียบหนีไม่ทันพี่น้อง อืม ได้ไหมคุณปู่ได้แล้วไป โอเคแล้วแกว่า ช่วงแรกแหกนั้น ไม่มีอะไรมีแต่ขี้ตม เอาไปไหนคุณปู่ เอาไปวางยารถไปบ่ เบียงไปฝั่งโน้นไม่ได้นะพี่น้อง มันติดต้นยางนามีปลาดุกไหมลูกพี่ ขั้นแรกต้องวิทน้ำก่อน อืม โอ้ มีอะไรไหมลูกพี่ตรงโน้น ไหลมันจะอยู่ฝั่งสระนะพี่น้องตรงกลางไม่มีนะ แกต้องไล่ก่อน แกไล่ปลาไหลให้มันขึ้นขึ้นฝั่งก่อน อืม ต้องเอาขี้เลนออกให้หมดก่อนไม่งั้นตักดินไม่ได้ ลูกปลาลูกปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลยนะพี่น้องนะดองแดงดองแดงอยู่นู่น เอาไปใส่นางามเลยพี่น้องดินแบบนี้ เดี๋ยวจะไปยืนมุมโน้นอยู่พี่น้องมันย้อนแสงมุมนี้นะ เดี๋ยวรอกระวิดน้ำเสร็จก่อนวิดขี้โคลนเสร็จก่อน ทำไมขี้โคลนมันลึกแค่ลูกพี่ ปลาหนึ่งตัวมาแล้ว ไอช่อนเล็ก เอาไปเลยลูกพี่ค่อยไม่เอาหรอกขี้ตมเยอะ ให้มันอยู่นั่นแหละให้มันลอยนั่นแหละเด็ก เจ้าของที่แกมาหาเอาเอง โอ้ดินแข็งโป๊กเลยเลยพี่น้อง มันเวียงขวาไม่ได้พี่น้องมันติดต้นไม้ติดต้นยางนา เดี๋ยวแล้วดินแข็งแข็ง โอ้ มีแต่หินตับม้าทั้งนั้นเลย อ๋อเจอ เอฟ ซี เอฟ ซี มาแล้วนี่ เหลือสามคัน มันไกลหน่อยนะ ไหนลูกพี่อะไรเจ้า ใส่ไหมไม่ใส่บ่ เดี๋ยวไล่ขี้เลนลงมานะพี่น้อง เอาไปไหนดูพี่เห็นไปไม่ได้ <laughs> เอา อะไรลูกพี่ มีไหม มีไหมลูกพี่ ได้แกเห็นเลยแกเขย่าเขย่าดูเลย มีไหม มีอยู่ลูกพี่ เจ้าโกเจ้าหลอกค่อย เจ้าหลอกค่อยไม่มี มีแต่ไม้ บ่ไม่ไปก่อนลูกพี่ มันอยู่มุมนั่นแหละ อืม อืม โอ้ มันมาเยอะเลย ใกล้ๆดู ไม่มีลูกพี่ไม่มี เดี๋ยวว่างในมุมนั้นแหละ เอาไปดูก็ว่า มี ไม่อ้วกอากมาเลยเอาไปอยู่บ่ เรื่องเจ้าใส่รถหกล้อ ทำไปถนนไม่ได้เลยอย่างนั้นนะ ตายแน่ปลาไหลมันจะอยู่ไหน คลิปนี้ยังไม่เจอนะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่แต่คุณปู่กำลังหาอยู่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวคุณปู่กำลังหาอยู่ รอลุ้นกัน